แต่เมื่อเดือนที่แล้วเกล็ดเลือดตกเหลือ 67,000 นะคะแต่ว่า เดือน คุณหมอก็ให้กลับมาเพื่อ ตรวจใหม่ ก็ฉีดยากระตุ้นก็ขึ้นมาเป็น100,000ซึ่งก็ยังต่ำกว่าคนปกติก็ยังต้องทานยาเคมีบำบัด ทุกๆวันนะคะ
แต่ก็ถือว่าดีขึ้นมากเลยใช่ไหมเพราะว่าได้ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกแล้ว
คือจริงๆเราเนี่ยถ้าไม่มีอะไรก็จะอยู่บ้านนะคะแล้วก็อย่างวันนี้เนี่ยคิดถึง airline นะคะก็อยากจะมาเจอพี่ๆน้องๆที่เคยทำงานร่วมกันกัปตันนักบินนะคะแล้วก็ มันเหมือน จริงๆไม่ไหวนะคะแต่ว่ามันเหมือนมี energy มันเหมือนแบบอะดรีนาลีนมันหลั่ง ให้เรารู้สึกว่าแบบมีความสุขแล้วก็สดชื่นที่จริงๆก็ไม่ไหว
แสดงว่าแบบมีความคิดถึงในแบบเพื่อนๆตลอด แทนตลอด
ใช่คิดถึงมากๆเลยนะคะก็ถ้าใครติดตาม IG Facebook ของนิ้งนะคะก็จะ เห็นนิ้งแบบ โพสต์ ใส่ชุด Air Asia นะคะตอนสมัย Air Asia แล้วก็ เขียนว่าคิดถึงบ่อยมากแล้วก็ น้องๆที่อยู่ใน Facebook ของนิ้งก็จะเป็นลูกเรือส่วนมากนะคะก็เราก็จะคุยกันก็ยังคุยกันอยู่วันนี้มาเจอกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็จะแบบกรี๊ดกร๊าดกันจะร้องอ้ายอ้ายอะไรอย่างเงี้ยกันก็ดีใจอย่างน้องที่เป็นพิธีกรน้องวโรโดมนะคะน้องน้ำมนต์ก็สนิทกันนะคะก็แบบ ดีใจ
แล้วอะไรปัจจัยอะไรที่ทำให้ค่าเลือด เปลี่ยนแปลงในเรา
ตอนแรกเลยหรือว่า
ตอนเนี้ย
ตอนนี้
ช่วงเนี้ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเพราะว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันอยู่ดีๆค่าเลือดเกล็ด ร่างกายของเรานะคะจะมีเลือดอยู่3แบบนะคะในร่างกายของเราก็จะมีเลือดแดง เม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดนะคะ เลือดแดงเนี่ยก็คือเหมือนกับวิ่งในร่างกายของเราสร้างออกซิเจนใช่ไหมคะเม็ดเลือดขาวเนี่ยก็คือเหมือนทหารที่แบบคอยแบบ ต่อสู้กับไวรัสแบคทีเรียนะคะแล้วก็เกล็ดเลือดคือจะทำให้เวลาเรามีแผลเลือดออกเนี่ยก็จะแบบ ทำให้ เลือดหยุดไว แต่ของนิ้งเนี่ยเป็นไขกระดูกที่ไม่สร้างเกล็ดเลือดพอเลือดออกก็จะขึ้นจ้ำจ้ำจ้ำนะคะแล้วก็ ไม่ทราบสาเหตุตั้งแต่ตอนแรกนะคะก็ พอเป็นก็รักษาโดยการให้เคมีบำบัดรักษาก่อนคือคุณหมอบอกว่า ไม่เกินเดือนหนึ่งถ้านิ้งมาช้านี้จะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว ซึ่งการรักษาของนิ้งเนี่ยก็จะเป็นการรักษาแบบโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวก็คือให้เคมีบำบัดแต่ว่าด้วยความโชคร้ายของนิ้งนะคะก็คือ ไม่เคยบอกใครมาก่อนนะคะก็คือ เคมีบำบัดเนี่ย8ครั้งนะคะแต่นิ้งทำได้แค่4ครั้ง ซึ่ง ทุกครั้งที่นิ้งทำเนี่ยก็จะเกิด การติดเชื้อนะคะก็จะอยู่โรงพยาบาลทีนึง 2-3 เดือนนะคะก็ จน อาจารย์หมอเอกพันธ์ก็บอกว่า ให้หยุดทำก็คือแบบไม่ให้ทำแล้วให้หยุดแล้วก็รักษาด้วยการทานยา นะคะวันละ6เม็ดและซึ่งพอทานยาวันละ6เม็ดเนี่ยตัวยาเคมีบำบัดก็จะไปกด ตัวเลือดทั้งหลาย ไปกดไขกระดูกนะคะก็ทำให้ เกล็ดเลือดเม็ดเลือดขาวตกได้ก็เลยกลายเป็นว่าอาจารย์หมอก็เลยให้หนิง ลดยาลงจาก6เม็ดเหลือ4ซึ่งก็ทำให้เลือดขึ้นมาจากที่กดเอาไว้นะคะแต่มันก็เป็นอะไรที่เสี่ยงพอสมควรนะคะเพราะว่าด้วยยาที่นิ้งทานเนี่ยตอนแรกเนี่ย ยามีตอนนี้เห็นว่ามีสี่ตัวละสำหรับยาที่รักษาตัวนี้นะคะมี4ตัวแล้วตัวแรกที่นิ้งทานเนี่ยเป็นตัวที่ดีที่สุดนะคะซึ่งเพิ่งนำเข้ามา ก็ นิ้งแพ้ ก็แย่เหมือนกันนะคะก็คือแพ้ ก็ปวดกระดูกปวดไปทั้งตัวนะคะก็ ต้องเปลี่ยนตัวนะคะพอยาตัวที่2ทานได้สักระยะหนึ่งก็คิดว่าดีแล้ว ก็ อยู่ดีๆก็กลายเป็นถ่ายเป็นเลือด ถ่ายออกมาเป็นเลือดซึ่งค่าเลือดของคนปกติ36ถึง39สำหรับผู้หญิง นิ้งถ่ายจนเลือดเหลือ12ก็รีบเปลี่ยนยานะคะก็รีบเปลี่ยนยาดูเป็นตัวที่ต่ำ เกือบต่ำสุดแล้วอะค่ะซึ่ง ใช้ปริมาณเยอะคือ6เม็ด นะคะแล้วก็ พอทานไปแล้วเนี่ยมัน ไปกดค่าเลือดนะคะก็อันตราย เดี๋ยวสักพักนึงก็คงจะต้องเพิ่มเป็น6เม็ดเพื่อไม่ให้
ขอส่งกำลังใจ
ทีนี้ค่ะขออนุญาตค่ะการที่ได้ออกมาเจอเพื่อนๆเนาะใน airline ด้วยกันมันเป็นกำลังใจที่ ฟูทำให้ใจเราฟูยังไงหรือว่าอยากจะแบบบอกกำลังใจส่งต่อยังไงบ้าง
ใช่ คือ บอกได้เลยนะคะว่าดีใจมากจริงๆแล้วเนี่ยบอกคุณอ้ำไปแล้วว่า อาจจะไม่ได้มางาน วันนี้แล้วเพราะว่าเข้าโรงพยาบาลนะคะแล้วก็เวลาเข้าโรงพยาบาลทีก็ให้เลือดนะคะก็หลายถุงนะคะ แต่รอบนี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่าให้แค่ถุงเดียว ซึ่ง อยู่แค่4วัน เหมือนกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้มาที่นี่อยากให้มาพบ พี่ๆนักข่าวนะคะแล้วก็อยากให้มาจอยกับ เพื่อนๆนักบินลูกเรือเนี่ยค่ะ
พี่นิ้งส่งกำลังใจให้ตัวเองยังไง
คือบอกตัวเองนะคะตั้งแต่วันแรกที่รู้นะคะว่าเราเป็นโรคอะไรแล้วการรักษาเนี่ยจะรักษา แบบไหนนะคะก็บอกตัวเองว่า เราควรอยู่กับวันนี้อยู่กับตรงนี้เราปวดขาเรารักษาขาเราปวดแขนเรารักษาแขน วันนี้เราให้เคมีบำบัดเราปวดตรงไหนก็รักษาตรงนั้นอย่าไปมองวันพรุ่งนี้ว่าพรุ่งนี้เนี่ยฉันจะหายพรุ่งนี้ฉันจะตาย หรือว่าวันไหนฉันจะเป็นยังไง ก็จะไม่มองเราก็จะไม่ไปคาดหวังกับวันอนาคตจะคาดหวังแค่วันนี้เท่านั้นว่าวันนี้เรามีความสุขแบบไหน แล้วก็ขอบคุณตัวเองคือพยายามบอกตัวเองขอบคุณตัวเองว่าขอบคุณนะที่ได้ตื่นมาตอนเช้าได้มีรอยยิ้ม ได้เจอสามีได้มีความสุขเนี่ยค่ะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสามีนะคะที่แบบอยู่เคียงข้างไม่เคยห่างเลย แม้กระทั่งอยู่ ICU เกือบเดือนนะคะคุณสามีก็ มาทุกครั้งที่ลืมตาก็จะเจอ คือช่วงแรก5วันแรกบอกได้เลยนะคะว่า ไม่ตื่น ก็คือหลับแล้วก็ถ่ายแล้วก็ซักชั่นเลือดออกทางจมูกแล้วก็ถ่าย ตลอดเป็นเลือดนะคะแล้วก็หมอก็ให้พลาสมาให้เกล็ดเลือดให้เลือดแดงใส่เข้าไปใส่เสร็จแล้วก็ออกแล้วก็ วันที่4คุณหมอก็บอกกับสามีว่าให้ทำใจว่า ไม่รอดนะคะก็แต่ก็ เหมือนกับ โชคดี ก็ตื่นในวันที่6ตื่นแบบลืมตาแล้วก็หลับเพราะเนื่องจากว่า อาจารย์หมอออนยาให้24ชั่วโมง นะคะก็ออนยาเพื่อไม่ให้เจ็บข้างในเพราะว่า side effect ของการให้เคมีบำบัด ทำให้กระเพาะอาหารทางเดินอาหารฉีก แล้วเลือดไหลไม่หยุดแล้วด้วยเกล็ดเลือดของเราเนี่ยมันไม่หยุด พอไม่หยุดเสร็จก็กลายเป็นว่า ก็ไหลออกแต่โชคดีก็ได้ตื่น
ตลอดที่ผ่านมาคุณสามีเขาให้กำลังใจเราเขาอยู่ยังไงบ้าง
เขาคือบอกตามตัวว่าตอนแบบ ICU เนี่ยนะคะคือ ไม่รู้สึกนะคะช่วง5วันแรกนี่คือหลับ พอ ถึงอาทิตย์ที่3ก็ยังหลับหลับตื่นตื่นคือหลับ แล้วก็ลืมตามาแล้วก็หลับต่อจะไม่รู้สึกตัวแต่พอเริ่มอาทิตย์ที่3เนี่ย จะเริ่มแบบเหมือนเอียงได้แล้วก็ทุกครั้งที่ลืมตาจะเห็น เขาจับมือ นิ้งอยู่ข้างๆนะคะแล้วก็
พี่นิ้งครับสุดท้ายอยากจะพูดอะไรกับแฟนคลับไหมที่ส่งกำลังใจมาให้แล้วก็อยาก
อยากบอกทุกคนนะคะว่า ดีใจมากๆเลย ไม่เฉพาะแฟนคลับนะคะก็คือ พี่ๆน้องๆนักข่าวทุกๆคนด้วยที่ยังไม่ลืมนิ้งนะคะก็ให้โอกาสมาสัมภาษณ์นิ้งทั้งๆที่นิ้งออกไปตั้งแต่ปี 2004 นะคะซึ่งไม่มีละครไม่มีงานไม่มีอะไรเลยซึ่ง ทุกๆคนยังให้โอกาสนิ้งนะคะแล้วก็ยัง ให้เกียรตินิ้งมาในการสัมภาษณ์ในวันนี้ มันเกินคำพูดคำว่าขอบคุณจากใจเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
จะได้เห็นพี่นิ้งออกตามรายการ
ค่ะก็มีรายการหนึ่งออกไปแล้วนะคะแล้วก็ มีทาง YouTube ทางรายการอีกรายการหนึ่งเกี่ยวกับธรรมะนะคะไปนั่งคุยว่า ให้เราปลงยังไงชีวิตของเราไม่เที่ยง การ อะไรอย่างเงี้ยเราไปนั่งคุยเพื่อเป็นการเหมือนกับเปิด ให้คนได้เขาเรียกว่ายังไง เป็นรายการที่ ให้กำลังใจคนป่วย ว่าเห็นไหมเราป่วยเข้า ICU เรานอนติดเตียงเกือบปีต้องมาฝึกเดินใหม่ต้องแบบอะไรหลายอย่างเลยแต่ว่าเราก็ยังมาเดินมาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นทุกคนนะคะคือไม่อยากบอกว่าขอให้หาย แต่อยากบอกว่าขอให้ทุกๆคนแข็งแรงแล้วก็ สู้ แล้วก็ขอบคุณตัวเอง นะคะว่าแบบขอบคุณที่ได้ตื่นขึ้นมา ได้มีลมหายใจเย็นๆในแต่ละวัน ได้มีความสุขมีรอยยิ้มพยายามยิ้มนะคะไม่สบายยังไงก็ยิ้มแล้วเราจะทำให้ข้างในเรามีความสุข มันก็จะออกมา
อะไรในวงการเราเคยสอนแบบนี้
ก็มีหลายรายการก็มาขอให้ไปสัมภาษณ์นะคะแต่ก็เคยก็บอกตัวเองตอนนี้อยู่ว่าถ้าไม่เกี่ยวกับธรรมะหรืออะไรก็อาจจะไม่ไป ก็อาจจะไม่อ่านนะคะจะไม่ไปเหมือนตอนที่เคยบอกกับคุณนักข่าวเอาไว้ว่า นิ้งจะออกจากวงการแล้วนะแล้วก็จะไปเป็นลูกเรือแล้วนะ ก็นิ้งก็ทำตามคำพูดคนนิ้งคิดว่าวาจานี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วก็ รายการ อาจจะถ้าไม่ เกี่ยวกับ
ตอนที่พี่นิ้งไปออกรายการนะคะหลายคนชื่นชมว่าพี่นิ้งกับพี่ใหญ่เจอ รักแท้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เห็นคอมเมนต์อะไรบ้างคะ
ทำนองว่าเป็นคู่แท้กัน
เจอคู่แท้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่ไปออก Club Friday ค่ะหลายคนชื่นชมว่าเป็นคู่ที่แบบว่าเกิดมาแล้วเป็นคู่กันเป็นรักแท้ที่หาเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ นิ้งก็ นิ้งตัวนี้เนี่ยนิ้งเชื่อในเรื่อง destiny นะคะพรหมลิขิตนะคะว่าแบบ วันหนึ่งตัวเราเนี่ย จากที่แบบ อยู่ดีๆเนี่ยก็ไปเป็นนักแสดงเดินอยู่หน้าโรงเรียนนะคะเรียนเซนต์จอห์นเดินอยู่หน้าโรงเรียน ก็ไปเป็นนักแสดง ไปถ่ายโฆษณาเสร็จเป็นนักแสดงพอเป็นนักแสดงได้สักพักหนึ่ง ก็ได้ถ่ายรายการซึ่งมี3สายการบินให้เลือกนะคะว่า รายการหนึ่งซึ่งเหมือนกับว่า เราไปลองเป็นสักวันหนึ่ง นะคะก็ อยากเขาให้เราไปเป็นแอร์โฮสเตสพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็มี3สายการบินให้นิ้งเลือกนะคะนิ้งก็ ดู แล้วก็อยู่ดีๆไปตรงกับสายการบินไทยแอร์เอเชียนะคะซึ่งนิ้งก็ถามว่า สายการบินนี้เป็นสายการบินอะไรหรอซึ่งเราก็ไม่รู้จักมาก่อนในปี 2003 2004 ตอนนั้นเพิ่งเปิดเราก็ไม่รู้จักมาก่อนเราก็แบบ ก็อธิบายว่าเป็นสายการบินนี้ เป็นแบบที่ใครๆก็ขึ้นได้แล้วก็เปิดโอกาสให้กับหลายๆคนได้ขึ้นเครื่องซึ่งสมัยก่อนเวลาเราขึ้นเครื่องทีเนี่ยโห พูดไป3บ้าน8บ้าน โหโม้ไปเยอะเป็นอาทิตย์เป็นเดือนแต่ไทยแอร์เอเชียมาเนี่ยเหมือนมาเปิดตลาดให้ทุกคนว่าเอ้ยเราบินได้ทุกอาทิตย์เลยนะเราแบบ สามารถที่จะเดินทางไปไหนก็ได้ในราคาที่ย่อมเยาแล้วก็เหมือน reasonable นะคะก็คือ อ่ะพอเขาพูดอันนี้ขึ้นมาเราก็รู้สึกว่า โอเคนิ้งเลือกสายการบินนี้อยากมาถ่ายและเป็นพนักงานต้อนรับสายการบินนี้ ก็เลยลองมาเป็นลูกเรือหนึ่งวันตอนนั้นหัวหน้าลูกเรือเป็นมาเลเซียนะคะก็ นิ้งก็ เหมือนไปเป็นลูกเรือคนหนึ่ง ทำไฟล์สิงคโปร์นะคะก็ พอเราเห็นการทำงานของลูกเรือแล้วเราก็เห็นนักบินแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาเป็นครอบครัวเป็นครอบครัวดีมากเป็นครอบครัวเดียวกันลูกเรือทุกคนแบบรักกัน เหมือน ชาติไม่เหมือนกันแต่ก็ยังแบบมีความเป็น family อะค่ะก็เลยรู้สึกว่าชอบสายการบินนี้ก็เลย มาลองสอบดูนะคะก็สอบได้พอสอบได้เสร็จก็เลยแบบไปบอก เฮียจัวนะคะว่าแบบเฮีย ยังเหลือสัญญาอีก2 ปีบอกเฮีย คือ นิ้งขอถามคำถาม หนึ่งข้อนะคะว่า อีก 2-3 ปีข้างหน้าถ้า นิ้งไม่มีงานทำละครไม่มีเล่น นิ้งจะทำอาชีพอะไร นะคะก็คือนิ้งก็ถามคำถามไป ซึ่งตอนนั้นนิ้งก็ไปเรียนปริญญาอีกใบหนึ่งด้วยนะคะก็คืออยากจะ เปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วยนะคะก็คือไปเรียนปริญญาอีกใบหนึ่งได้เทอมหนึ่งแล้วมาสอบได้นะคะก็ไปถามคำถามเฮียคำนี้ซึ่งแบบเฮียก็บอกว่า ก็ ทำไงอ่ะก็ไม่มีละครก็มาทำที่ RS อะไรก็ได้นะคะแต่นิ้งก็แบบบอกเฮียว่าเฮียหนูไปสมัครพนักงานต้อนรับสายการบินแล้วแล้วก็สอบได้ด้วย หนูขอโอกาสได้ไหมคะเผื่อในอนาคตไม่มีละครเล่นนิ้งไม่อยากเป็น เหมือนนักแสดงที่แบบ พอไม่มีละครเล่นแล้วก็ไม่รู้จะไปทางไหนก็หลงทางนะคะก็อยากไปทำอาชีพที่แบบ อาชีพจริงจังกับชีวิตตัวเราเอง ซึ่งเงินก็อาจจะแบบ เขาเรียกว่าไม่ได้เยอะมากกับการเป็นนักแสดง แต่นิ้งถือโอกาสบอกตัวเองว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ ซึ่งการเป็นพนักงานต้อนรับของนิ้งคือความสุขที่นิ้งอยากเป็นตั้งแต่เด็ก
พี่นิ้งครับอย่างวันนี้ได้มาร่วมงาน Airline Family
ค่ะ
พูดถึงงานหน่อยฝากหน่อยครับ
ให้ฝากงานแล้วก็ฝากร้านค่ะ
ฝากงานสุดท้าย
โอเคก็วันนี้ได้มีโอกาสนะคะนิ้งก็ ขอบคุณ TheMarket Bangkok ก่อนนะคะแล้วก็ ขอบคุณคุณอ้ำแม่สลองครัวซองนะคะที่ให้นิ้งได้มา เปิดบูธที่นี่เป็นครั้งแรกนะคะก็ตอนแรกก็ยังแบบ ว่าจะไม่มาเพราะว่าเข้าโรงพยาบาลพอดีนะคะแต่ว่าก็มีโอกาสได้มาก็นึกไม่ออกว่าแบบเฮ้ยเราจะจัดร้านยังไงเราจะทำยังไงแต่ก็แบบ ขนของที่บ้านนะคะแล้วก็ให้บริษัทขนของ เอาโต๊ะเอาเก้าอี้อะไรที่บ้านมาแล้วก็มาจัดนะคะซึ่ง ก็อาจจะดูงงๆนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวติดต่อได้ที่ไหนคะผลิตภัณฑ์พี่นิ้งอะค่ะช่องทางการ
ก็นี้จริงๆแล้วเนี่ยจะจำหน่ายใน Line Official นะคะก็คือ ก็มีโชว์บ้างใน Instagram นะคะแล้วก็ Facebook นะคะแต่ว่าเราจะจำหน่ายใน Line Official เท่านั้นนะคะ นิ้งทูโร่
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่นิ้งค่ะน้องๆสามารถเก็บภาพร้านพี่นิ้งได้ฝั่งนู้นนะคะลูกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้เลยถ่ายรูปพี่นิ้งได้เลยให้พี่นิ้งยืนไหมคะโอเคขอบคุณค่ะ